เอ๊ะข้างหลังมีเบียร์ป่ะน้องกระติกอะหยิบให้หน่อย
เหลือไม่กี่ขวดเองไม่ใช่เหรอ
ไหน
มีเบียร์
มีโค้กไหมอยากกินโค้กอ่ะ
โอ้โห
ไม่มีเบียร์เหรอ
โค้ก โค้กแข่งป่วยนะ
ไอ้บอยมึง
ฮะ
นะ
กระติกกูบอกให้มึงใส่เบียร์มาด้วยเพื่อนมึงเอาน้ำอะไรมาเนี่ย
มีแต่น้ำแดงอะพี่
ไหนเดี๋ยวนี้
มีแต่น้ำแดง
โอ้โห
ยาชูกำลัง
แดง
โอ้
น้ำแดง
ยาชูกำลังทั้งนั้น
เอาอยู่กับอีกเอาเอาอยู่อีกกระติกหนึ่งที่บ้านนี่หว่า
พี่ดีม
มึงจะซื้อมาทำไมเนี่ยกูบอกเอาเบียร์เอาโค้กมาน้องมันก็จะกินกัน
เฮ้ยหรือว่าหยิบสลับวะกล่องมัน
เครื่อง
ใช่พี่ผมโคตรดี
กล่องกล่องสีมันเหมือนกันเนี่ย
เครื่องดื่มชูกำลังพ่อ
ไม่
นอนกูจะได้นอนกันไหมเนี่ย
โทษ โทษเพื่อนมันคนละกล่องมันมันสีมันเหมือน้กันเนี่ย
โอ
พี่ดีมอยากกินปิ้งย่างอะพี่
อะ นั่นไงก้าวเพื่อนกูทำให้อยู่นั่นอะ
โอ้ย
แล้วจะบอกนะคนที่อยู่ในสตูมันก็ได้กินเบียร์กินโค้กกันสบายเลยอะ
อ่า
อ้าว
อ่าเรียบร้อยครับเรียบร้อย
เดี๋ยวนะคนในสตูมันไม่มีคนกินกินเบียร์ไม่ใช่เหรอ
พี่ลองโทรไปหาโมดู
ตายห่าแล้วแล้ว
เอ้ยพี่พี่นี่นี่นี่หนูเจอแล้วหนูเจอแล้วมันมันรวมอยู่กับไอ้นี้พวกบาร์บีคิว
อ่า โอ้
ไหน
นี่หนูเอาออกมาแล้วหนูเอาออกมาแล้วนี่นี่นี่
ย อ่า
ไหนไหน
ไหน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 
พี่พี่เอาอะไรพี่เอาอะไร
เอาเบียร์เอาเบียร์น้อง
เอาเบียร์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 ขอ
นี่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 
งั้นกูเก็บยาชูกำลัง
นะขอนะขอ
เฮีย
ไว้แล้วกันยังไงกูก็ต้องเฝ้า
ไปไปไปใครเอาอะไรเอา
มีแงะ
เอายิ้มยิ้มแบ่งดิดีดิ
อ่า
เออโค้งมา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 
อันนี้นี่นี่โค้กโค้ก
เอาเออนี่นี่โค้ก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 แข็งปวยนี่
โค้งมา เอ้ยไม่ใช่แล้วอันนั้นเฮ้ยกูได้
ก้าวเอาอะไรเพื่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ยก้าวโรยเกลือเว้ย
เลยเกลือเลยเกลือ
เฮ้ยเจ๊โอ้โห
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ย
ขี้มือก็เค็มพออยู่แล้วยังเอาเกลือไป
นี่
โอ้โห
โอ้โห
เอ้ยกูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยว
เฮ้ย
กูไม่เกี่ยวเอ้ยเอ้ยกูปล่อยให้มันทำอาหารไป เอ้ยเราจะนอนกันกี่โมงดีวะ
เอาสักประมาณหกโมงเช้าไหม
ไม่รู้แต่ผมจองเต็นท์นี้จองเต็นท์นี้แค่นั้นแหละ
โอ้โห
โอเคไปแล้วครับเออนอนตอนไหนใช่ไหมพี่
หกโมงเช้า
เออ
งั้นไปแล้วครับสวัสดีครับ
เอาใจเย็น
เฮ้ยดิมดิม
เอ้ย
นอน
ดิมดิมกูมีมีความคิดใหม่ไว้นี่วิธีใหม่
ห้ามก่อนฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
มึงจะเผาโค้กเลยไง เดี๋ยวไอ้ตรงนั้น
ต้มโค้กอ่ะ
ที่นอนไอ้ก้าวปะ
อ่าเออใช่
มันนอนมึงก็รู้นี่มันนอนแปลกๆกันละ
ไอ้ก้าวนอนคนเดียวแล้วใครนอนกับกู
แล้วหนูนอนกับใครอะ
ยังไงกูก็ต้องเฝ้าเต็นท์อยู่แล้ว
ไม่รู้แต่กูจองเต็นท์นี้ครับกูจองเต็นท์นี้
ไอ้นี่นี่กูนอนนี่นี่กูนอนนี่
เดี๋ยวผมนอนกับพี่ก็ได้พี่
เอ้า
อ่ะงั้นไอ้ก้าวก็นอนกับไอ้ออมไปเอ๊ะไอ้นี่ไงมีว่างอยู่นี่ไงว่าง
อะ แล้วนี่ไง
อันนี้ของพี่ซอฟ
อยู่
ก็กูเตียง
ก็เนี่ยขาดขาด
ไม่เดี๋ยวซ้อนนอนกับพี่เอาก็ได้ซ้อนนอนกับพี่เอาก็ได้ออมก็นอนคน
เตียงกูอยู่นู่น
แล้วพี่พี่พี่เอาพี่บอยไป
เดียวไป
โอเคพี่
ฮะ
อ้าวบอยก็ไปนอนกับมึงไง
ไม่ก็เอาพี่บอยไปด้วยดิ
เอ้ย เดี๋ยวเจ๊กูไปเอานางออมมา
เหม็นรักแร้ว่ะ
สามคนอัดกันแน่นมึงดูมัน
ละ
ฮะอะไรนะ
นอนได้สองคน
เหม็นรักแร้
ไม่มีอะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มึงจะอัดแซนด์วิชกันหรือไงอัดถั่วดำอะไรเงี้ยเอาไหมสี่คน
มากูนอนด้วยมา
อัดกันสี่คนเนี่ยเอามาดึบดึบ
เอา
เอาดีมา
ดึบกันมา
มามา
โอ้โห
ดึบๆเลยอ่ะ
เดี๋ยวเด็กไม่จิ้นอีกโอ้อะไรของพวกมึงเนี่ย
สาระ
กูถอยละ
นอนน้อยอยู่มึงอ่ะไม่เอาอ่ะ
ไม่เหลือแล้วพี่
พันคอพ่องตายได้
โอ้
เออออมออมอย่าไปถ่าย story ให้พี่หน่อยดิพี่ขี้เกียจขึ้นไปอ่ะ
ได้ได้ได้
เอาไปหาเพื่อนไปก็ได้
โอ้ยนั่น
เออ
เอ้ย
เออ
พี่เอาไป
เอ็กไปกับกูหน่อย
ข้างบนนั่นน่ะข้างบนมันสวย
ฮะ
ไปกับกูหน่อยแล้ว
เฮ้ยมึงไปได้คนเดียวจะแดก
เออเร็วเร็ว
เออเออไปเป็นเพื่อนมันไปเป็นเพื่อนมันไป
เออเออเออไปไปเออเออ
ไปหมดแล้ว
เออ
เออเด็กๆไปแล้ว
บ๊ายบาย
มาผู้ใหญ่เรามาคุยเรื่องผู้ใหญ่กันดีกว่า
เอ้ยพี่สาวบางโพเมื่อวานอะไรอะพี่
เออล่วงล่วง
อยู่ตรงไหนสวยวะข้างบน
เฮ้ กูเกือบสะดุดเมื่อกี้เอ้ย ตรงนี้แหละมั้ง
ระวังหน่อยมันเป็นเขาอะตกไปไม่น่ารอด
โอ้ยสูงเว้ย
เอาตรงนี้กันอะ หาหนึ่งสองสาม นับทำไมอ่ะถ่ายวิว
ไม่รู้
เออ
ก็แล้วแต่มึงอะเออ
ไปเถอะ เออไปเออ อันนั้นอะไรอ่ะ
อะไรวะ
อ่ะ
นั่นดิ
อะไรวะ
ลองเข้าไปดูดิ
อ๋อหมอคนเหรอเฮีย
เฮ้ยเหี้ย
ตัวเฮียแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว
อ้า
พี่
เอ้ย
โอ้
ฮะอะไร
พี่ดิมพี่ดิมพี่ดิ
โอ้ย
อ่ะอ่ะเอา
ทำไม
มพี่ดิมพี่ดิมพี่ดิม
โทรศัพท์มาจะถ่ายรูปไหม
รูปรูปมันสวยเกินไปหรือไง
พี่ดิม
เหนื่อย
หวยเหรอ
เฮ้ยรูปสวยอ่ะเฮ้ยขอดูดิไหน
เอ้ย
ไอ้มึงหยุดวิ่งดิ
เฮ้ย
อ่ะอ่ะ
พี่เขาบอกมันเป็นปรสิตนะพี่
อะไรดูเนี่ย
อะไรปรสิตอะไรอ่ะเงียบนั่งนั่งก่อนนั่งก่อน
พี่เขามันเป็นตัวอะไรไม่รู้มันไม่เหมือนคนแล้วมันหน้าตาเหมือนคนแต่มันก็ไม่ใช่คนนะพี่
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งนั่งนั่ง
นั่งนั่งใจเย็นๆ
พี่ไม่ชอบของคน
แตก
หายใจ
ที่โอ
มาเร็ว
ก่อนหายใจก่อนหายใจก่อน
ใจเย็นอยู่ใจเย็น
นั่งนั่ง
หายใจก่อนหายใจก่อน
ก่อน เฮ้ยพี่ดี
ตาฝาดหรือเปล่า
ไม่ไม่ปล่อยพี่มันมันหน้าตาเหมือนคนแต่มันก็ไม่ใช่คนแล้วพี่มันมันจะเป็น
ไหนเอาโทรศัพท์มาหน่อย
มัน
ซอมบี้มันก็ไม่ใช่อ่ะ
ออมเปิดอะไรไม่รู้อะพี่
มันก็มืดแล้วมันก็อาจจะเห็นอะไรก็ได้ดิมแบบว่าแบบในที่เงามืดอ่ะ
พี่หนูพูดจริงๆแล้วพี่พี่เชื่อหนูดิ
โอ้ถ่ายไม่สวยเลย
โอ้พี่ของผมนะให้หมูมัว
พี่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 ขึ้นไปถ่าย
ไอ้ดีมขึ้นไปถ่ายกันไป
ถ่ายแล้วพวกมันมี
เองแล้วกันนะ
ไปไปเดี๋ยวกูขึ้น
ตัวอะไรไม่รู้
แล้วพี่
ไปถ่าย
อ่ะ
ก้าวเพื่อนขอ
จะรู้ว่า
เอาพี่ไปถ่ายเองดิ
บาร์บีคิวหน่อยเพื่อน
แล้วพี่จะรู้ว่ากรีดแตกมันเป็นยังไง
อะไร มันมีจริงที่ไหนปรสิตเราเพิ่งไปถ่ายหนังมากันเองนะ
มันมี
ขึ้นไปดิพี่ขึ้นไปดิพี่
กูให้ใครไป
โอ้ดีมเลย
ทำไมพี่ไม่เชื่อหนูอ่ะ
เฮ้ยเขาแกล้ง
อ่าหยุดก่อนขอกินปรสิตก่อนไอ้ขอขอกินปรสิตเหี้ยขอกินบาร์บีคิวก่อน
ขึ้นไปดิ
ไรสาวะดีดีมไปขึ้นไปถ่ายกันไป
ไม่มีบาร์ใครเอาบาร์บีคิวไปวะ
แค่นี้ก็ถ่ายไม่ได้ไปไปปะ
นี่
ใครให้ดีมสิไม่ใช่ให้กู
อ่างั้นเดี๋ยวเราจะไปกันเลยโอเคไหมแต่เราวางแผนก่อนว่าว่าจะยังไงโอเคไหม
ก็จะถ่ายรูปไง
เออแต่ก่อนอื่น
โอเคพี่
เดี๋ยวเราค่อยๆขึ้นไปแล้วเดี๋ยวเรา
พี่พี่
เพื่อนเพื่อน
ไปดูว่า
พี่แล้วเพื่อนพี่อะ
เพื่อนเพื่อนมึงอะเพื่อนมึงไปแล้ว
มึงอีกแล้วอ่ะโอ้ย
เอ็ก
ฮะ
กลัวเราวิ่งก่อนดีกว่าไหม
มันจะมีจริงที่ไหนวะปรสิตเนี่ยมันมีแค่ใน
เอ้ย
ไหน
เรารอดู
พี่
หนัง
เออ
พี่ถ้าเขาวิ่งมาแล้วก็ไป
เขาถ่ายคลิปแกล้งวะพี่แบบแกล้ง
ไอ้สา
เออ
สาระจริงๆ
เราเงี้ย
ไอออมมึงถ่ายคลิปแกล้งกูปะเนี่ยน้อง
เลยเออ แอบวางกล้องไปไว้อ่ะ
โอ้ยตัวเหี้ยอะไรอะ
ก้าวเป็นไรวะเพื่อน
ไปละ
เปลี่ยน
ว้ายอีดอกโอ้ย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 
ไม่ได้ไม่ไหว
ไปแล้วค่ะเจ
โอ้ย
ค่ะ
เจไป
พี่นะ
ไม่อยู่แล้ว
แล้วค่ะ
พี่ไม่เชื่อหนูเองอะ
ค่ะ
เจไปแล้วค่ะสายกา
เฮ้ยรอด้วย รอไอ้ซอนไอ้ซอนตายแล้ว
ไอ้
ไอ้ซอสขักไอ้ซอสหกล้มไอ้ที
หนูบอกพี่แล้วพี่ไม่เชื่อหนูเองอะพี่อยากขึ้นไปดูเองอะ
ไป
ตาย
ไอ้แล้วกูลืมของไว้เอาช่างมันไปไปที่รถ
โอ้ช่างของก่อนมึงเอาชีวิต
มานี่เร็วพี่พี่มาเร็ว
แล้วชีวิตอะไรสำคัญกว่าพี่
มึงก่อน
ไปเร็ว
ผมบอกแล้วพี่แต๋วแตกมีจริง
อีดอกเร็วมันตามมา
ก่อนไอ้เฮ้ย
โอ้โหหน้าผาโอ้โห
แล้ว เอา
มึงตามไปพักกันนะอ่ะ
ไอ้มึงแอบตรงนั้นแอบตรงนั้นแอบตรงนั้น
มาเร็วมาเร็ว
ตรงไหนตรงนั้น
ที่มืดๆนั่นน่ะ
ตรงไหนตรงไหน
อะตรงไหน
นี่นี่นี่ตามมาตามมา
ตรงไหนพี่
ทางนี้ไงเอ้ยอีดอกมึงก็ตามมาสิ
ไอ้รุ่นวิ่งไปนู่นเลย
เฮ้ย
อยู่ไหนนะอีห่าอีกระเทย
อี อีห้องหักมานี่ หิวอ่ะออมขอบาร์บีเออบาร์บีคิว
อันนี้นี่เอา
นี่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 อ่ะ
อ่าวีโคคุกด้วยแถมแถม
เอาเอาไกลศอกไม่แค่ไกลศอกอ่ะ อืม
แล้ว
เอาไงอ่ะ
พี่ซอสอะ
ไม่รู
เออ้
ไม่รู้
ไอ้ซอนมันหกล้มไปอะเมื่อกี้ตอนลงเขาอะ
อันนี้นี่แถมแถม
แล้วแล้วพี่ก้าวอะ
แจกแจก
ไอ้ก้าวอยู่ไหนเอา
กูอยู่นี่
อ้าว
โอ้
อยู่นี่ไง
ไอ้ที่นี้ก็ตายยากเหลือเกินโอ้โห
แน่นอน
เอาไงอะไอไอซอสมันตายแล้วอะ
ว่าแต่ มันจะมาอีกไหมพี่ แล้วพวกนั้นนะ
พี่ซอสอาจจะยังไม่ตายก็ได้
ไออีกตัวพวกนั้น
ไม่รู้แต่รถ
โอ้ไม่
มั้ง
รถเราอยู่ตรงตรงไหนนะตรงนู้นอะข้างล่างเลยอะ
อะ คือมึงก็ขึ้นมาซะสูงเลยเนาะ
เอาไงดีอะ
เอาไงตรงนี้มันก็ไม่มีพวกตัวนั้นแล้วไปดูไอซอสไหมเผื่อมัน
ไม่รู้
ไปมันมันมืดอ่ะ
ยังไม่ตาย
ก็ได้มั้งพี่
จะกลับไปดูที่เดิมจริงเหรอพี่
เออเผื่อมันยังไม่ตาย
เอาไป
เออ
มันอาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้
นำเลย
เสียง
เดี๋ยวหนูรอ
นะนำ
อะไรอ่ะ
นี่นะ
เฮ้ย
ว้าย อีดอกหนีสิเฮ้ย
วิ่งเลยวิ่งแล้วครับ
อย่าบอกมันกินไอซอสไปแล้วอ่ะ
โอ้ยผมสะดุดผมสะดุดยา
รอเฮีย
อุ้ยพี่ซอสตายแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
กูจะรู้ไหม
มันมาแล้วโว้ย
ดีสิเอ็กอีดอกเร็ว
โอ้ พี่พี่ก้าววิ่งไปก่อนคนแรกเลย
โอ้โห
หายไปไหนแล้ววะ
อีชะนีหนีไปก่อนใครเลยนะ
กาวมันวิ่งเร็วชิบหาย
ความความเร็วนี่แบบยกให้แม่งเลย
เออ
เฮ้ย
ไอ้ตัว
เฮ้ยไอ้ซอสไอ้ซอสกูเจอไอ้ซอสแล้ว
ไอ้พี่ต้น
ไอ้ซอสมันไปไอ้ไอ้เหี้ย ไอ้ซอสพี่จะไปช่วยเองอยู่แต่เองไอ้ดอกเฮ้ยเองปล่อยพี่ไปเถอะ
โอ้ยโอ้โห
ไอ้ไอ้อ้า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  อ้า
ขอเธอนะอย่าฉันเชิงเยอะพังนี้เธอไม่เหมือนเดิมเนอะฉันเข้าใจว่าเธออาจเบื่อแต่ไม่ใช่เหยื่อเธออย่าเลอะเทอะความรู้สึกของกูก็มีสัตว์เมื่อก่อนอะไรก็ดีความดีของเธอมันช่างสวยงามแต่ความเร็วซามมันทับข้อดีให้พูดตามตรงคือกูโคตรเจ็บมึงทำกับกูเหมือนเป็นของตายทำแล้วทำอีกก็ยังไม่เข็ดกับคนใจร้ายกับคนสองใจเห็นแล้วแม่งเจ็บแต่ก็ยังไม่เข็ดและตัดสินใจเอาไว้แล้วว่าจะรักเพราะฉะนั้นมันก็เลยเลือกไม่ได้ที่ไม่เจ็บอ้อยังจำได้ไหมที่ผมถามพี่ว่าคนข้างๆมันเป็นใครพี่บอกกับผมว่าแค่เพื่อนกันกูก็มึงเออเพราะเกรงใจเลิกหลอกตัวเองแล้วได้เวลาเบิกเนตรออกมาทั้งสอง พี่ไม่คนข้างรักคือแบบว่าน้องไม่คนน่ารักก็ไม่รู้จะให้บอกยังไงก็เอาเป็นว่าแก้มน้องหน้าฟัดแววตาของน้องก็คือน่ารักรอยยิ้มของน้องก็โคตรน่ารักไม่ต้องถามว่าพี่เป็นอะไรพี่บอกได้เลยว่าพี่บ้าครับ พี่หัวใจจะวายเพราะว่าน้องทำพี่ละลายไม่ใช่เพราะว่าพี่แรปแต่เป็นเพราะความน่ารักมันกระจายพี่รับรองได้เลยว่าอยู่กับพี่น้องจะปลอด